สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Brood War Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะฮะ เป็นโปรตอสสีสีเอ่อสีเขียวฟ้านะฮะ ไม่รู้จะภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไรนะ แต่ผมเรียกว่าสีเขียวแล้วกันนะ มันค่อนมาทางเขียวมากกว่านะ จริงๆในตัวเกมเนี่ยมันจะใช้ชื่อเอ่อมันจะใช้คำว่าสี teal นะฮะ อ่าแต่ว่า teal ในภาคแรกกับภาคสองนี่คือคนละสีนะ อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผู้เล่นบาร์โค้ดอีกเช่นกันนะฮะ เป็น Terran สีม่วงนะครับ อยู่ใน map Radiant นะฮะ เวอร์ชันเท่าไหร่วะ หนึ่งจุดศูนย์ มั้ง หรือ หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดห้า เนี่ยจำไม่ได้ แต่เอาเป็นว่ามันคือ map Radiant แล้วกันนะ โอ้ทำ proxy pylon ด้วยนะฮะ ณ จุดนี้เลยนะครับ อ่า แล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้ไหนขอดูซิ ถ้าทั้ง map มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็น map เล่น สองสอง นะ ผู้เล่นทั้งหมด สี่ คนนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้ขยายฐานเพิ่มนะฮะ ตรงกลางบนล่างแต่กลาง map เป๊ะๆไม่มีนะฮะ แต่ตรงนี้ โอ้ นี่มันสัญลักษณ์ เอ่อ อะไรนะ เอ๊ะ ผมลืมอ่ะ มันสัญลักษณ์ของอะไรวะ NVIDIA ใช่ไหม หรือ Radiant วะ จำไม่ได้ เออ ช่างมันนะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งสองฝั่งนะฮะ ก็กำลังสร้างอยู่นั่นแหละฮะ ปกติไม่มีอะไรนะปิด map ก่อนนะฮะ จะได้เห็นมุมมองของผู้เล่นได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีเขียวส่ง probe เข้ามา scout นะฮะ หลังจากที่เปิด pylon แล้วก็ gateway ไปนะฮะ ส่ง probe เข้ามาไล่ช็อตอีกนะฮะแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์อ่า พี วี ที กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตรงนี้อะไร barracks ยังไม่เสร็จนะฮะส่ง probe เข้ามา ถ้าฝั่ง Protoss ส่ง probe เข้ามาอย่างนี้เนี่ยยังไงยังไงคุณก็ต้องเอาตัวเก็บแร่มาทำการสู้ด้วยนะฮะไม่งั้นมันก็ไม่ได้นะฮะอ่าว่าไงครับ probe แตกเอาไม่แตกนะฮะแต่ เอ ส ซี วี ตอนนี้เลือดแดง <laughs> เหลืออยู่สี่สิบโอเคอ่ะฝั่งสีเขียวนะฮะลง Assimilator แล้วนะครับ แก๊สกำลังมานะฮะ Particle Beam โอ้ลำอนุภาคนะฮะตรงนี้ว่าไงครับ gateway เสร็จแล้วนะครับ Zealot มาก่อนเลยนะฮะหนึ่งคนหนึ่งตัวนะฮะอ่าไม่มีวิธีการกด follow unit ด้วยนะไม่รู้ว่าทำยังไงนะฮะอ่ามาอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็เป็น probe เอ้ยแต่ว่า StarCraft ภาคแรกนี่คุณไม่สามารถที่จะทำอ่าเรียกว่าอะไรนะ Pylon อ่า proxy warp ได้นะอ่าเพราะว่าเขาไม่มี warp gate นะไม่ mechanic warp gate มันยังไม่มีนะในภาคแรก โอเค ตรงนี้ Factory กำลังมานะครับ Zealot มาก่อนเลยนะฮะตัวแรกอือโดนล้อมหน้าล้อมหลังอย่างนี้ว่าไงครับ Factory โอเคสร้างต่อได้นะฝั่งสีม่วงไม่มีอะไรกันบ้านนะครับต้องดึง เอส ซี วี มาช่วย Marine นะฮะไม่งั้นก็ไม่ได้นะครับตรงนี้ Zerg Egg โอเคทำให้เกิด body block นะฮะแล้วก็ การทำให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ช่องทางมันแคบลงนะ ฝั่งสีม่วงสงสัยนะครับ เอ๊ะ Zealot วิ่งมาจากตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า แต่ก็ไม่เจอนะฮะ ถ้าไม่เจอตรงนี้ก็อาจจะลงมาตรงนี้นะ แต่ว่าถ้ามาตรงนี้ก็คือรู้เรื่องนะ เห็นแน่นอน ตรงนี้เข้ามาอีก อื้อหือ แล้วยังไงครับ เข้าไปอย่างนี้ อื้อหือ เลือดแดงแล้วด้วยนะฮะ ฝั่งสีเขียวว่าไง ถอยออกไหม ออกนะครับ มีมาเติมอีกหนึ่งตัวนะฮะ Singularity Charge กำลังมานะ นี่ไง Cybernetic Core มาแล้วนะฮะ ส่วน โอ้ Vulture ออกมาได้ทันเวลาพอดีนะฮะ เนี่ยเป็น unit ที่สำคัญนะสำหรับการเราลิ้นพันกัน ขออภัยนะ สำหรับการเล่นสู้กับ Protoss นะฮะ Vulture นะฮะ ไม่มีไม่ได้นะฮะ <laughs> คืออย่างน้อยๆคุณก็เอาไว้เนี่ย อ่า อะไรนะ ต่อ Machine Shop เข้ากับ Factory แล้วก็ Research อ่า ตัว Spider Mine นะ นั่นแหละครับ แต่ว่าที่แน่ๆนี่ส่วนใหญ่เขาจะเอาไป Harassment ก่อนนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีม่วงเข้ามา scout เจอแล้วนะว่าสีเขียวเขาอยู่ตรงนี้นะครับ Dragoon ว่าไงฮะ วิ่งขึ้นมายิงเลยครับ อื้อหือ โอ้โห แตกไหม แตกแน่นอนฮะ กีตั้มเอาอย่างไม่นะ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ Vulture เข้ามาแบบเนียนๆนะฮะ มายิงตัวเก็บแร่แตกหนึ่งนะครับผม โอ้โห ว่าไงฮะ แต่เป็นหนึ่งศพสองศพแล้วนะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีม่วง เอาอีกสักตัวไหม ไม่ได้นะฮะ เจอ Dragoon ต้องถอยก่อนนะ ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว กะจะแวะเข้าไปก็เข้าไม่ได้เองนะครับ แล้วก็ อื้อหือ มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วย โอ้โห อย่างดังเลย ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ฝั่งสีม่วงเข้าโจมตีไม่ได้นะครับ มาสเกลดูนะครับ เผื่อจะเจอ เอ่อ proxy ไม่ใช่ proxy เจอฐานขยายของฝั่งสีเขียว แต่ก็ไม่เจอนะ เขายังไม่ขยายฐานนะ ฝั่งสีเขียวเขามีอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เป็น forward base นะฮะ โอเค ตรงนี้กด Dragoon มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็ อุ้ย Citadel of Adun อยู่ไหนวะ อยู่นี่นะฮะ นี่ มันก็คือ Twilight Council นั่นแหละ ของเกมภาคแรกนะ สร้างเพื่อที่จะเปิดเทคไป เอ่อ หาอะไรนะ Templar Archives นะฮะ โอเค กำลังจะเสร็จนะครับ ตัวนี้น่าจะมารอสร้าง Templar Archive นะ ดูทรงแล้ว เสร็จยังเรียบร้อยนะฮะ จริงๆด้วยนะฮะ จะเปิดเทคไป เอ่อ ถ้าไม่ใช่ High Templar ก็จะเป็น Dark Templar นะฮะ เพราะ Templar Archive นี่มันปลดล็อกทั้งสองตัวอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีม่วงนี่มี Siege Tank แล้วนะฮะ Dragoon เข้ายากแล้วนะครับผม โอ้โห สองคันเลยนะฮะ เกมนี้น่าจะตึงๆเดือดๆนะฮะ Arclight Shock Cannon อ๋อ ใช่ฮะ ตามเนื้อเรื่องนะฮะ Siege Tank ในภาคแรกนี่เป็นรถถังรุ่น Arc ชื่ออะไรนะ Arclight นะฮะ แต่ว่าภาคสองนี่จะเป็น Crucio นะ จะเป็นรุ่น Crucio อ่า แต่ว่ามันจะมี skin หนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับอ่าหมายถึงว่า Siege Tank Siege Tank ในภาคสองนะน่าจะเป็น skin อุโมจันมั้งมันจะเป็นมันไม่ใช่ Crucio แต่ว่าจะเป็น Imperio เออนั่นแหละครับประมาณนั้นแล้วตอนนี้ฝั่งสีม่วงโอ้โห Research Spider Mine นะกำลังมานะครับผมแต่ Vulture นี่อยู่ไหนหมดครับไม่เห็น Vulture เลยสักคันนะโอเคตอนนี้ฝั่งสีเขียวขยาย base สองแล้วนะแต่ว่าสีม่วงนี่นำไปก่อนแล้วนะสีม่วงมีโอกาสชนะสูงอยู่นะฮะ economic นำหน้านะครับมีการย้ายตำแหน่ง barracks นิดหน่อยนะอืมจริงๆพวก production ของ Terran เนี่ยนอกจากจะใช้เพื่อสร้าง unit แล้วนะฮะบางทีเขาจะส่งไป scout ด้วยนะอ่าอย่าง barracks นี่ถ้าแบบเป็นเกมแข่งขันแบบเครียดๆตึงๆจริงจังเลยนะเขาจะส่งแบบไปประจำแถวๆใกล้ๆฐานคู่ต่อสู้นะประมาณตรงนี้หรือไม่ก็แถวนี้นะฮะอืมผมเคยเห็นอยู่นะครับช่อง Falcon Paladin นะเนี่ยโฆษณาให้ดูเลยนะแต่ว่าตอนนี้มี Dark Templar เข้ามาแล้วนะโอ้โหแล้วฝั่งสีม่วงยังไม่มี Comsat Station เลยนะฮะตัวสแกนไม่มีนะครับ Detector ไม่มีนะฮะจังหวะนี้ Dark Templar เนี่ยถ้าหากว่าใช้ดีๆเนี่ยถือว่าเปลี่ยนเกมได้เลยนะฮะโอ้โหแต่ว่า Spider Mine เนี่ยมันตรวจจับตัวล่องหนได้ไงเนี่ยแล้วมันก็บึ้มไปนะไม่ตายด้วยนะเข้ามาอีกเรียบร้อยครับแตกเลยนะฮะ Siege Tank แตกด้วยเอามาอีกคนนึงนะตรงนี้ Dragoon ก็ได้เลิกเข้ามาแล้วนะครับจังหวะนี้ฝั่งสีม่วงยอมแพ้เลยนะฮะโอ้โหจริงๆสีม่วงนี่สามารถชนะได้นะถ้าหากว่าเขาสร้าง Comsat Station เนี่ยเออเป็น add-on ของเธออ่าของอะไรนะ Command Center นะนั่นแหละหรือไม่ก็ต้องมีตัว Science Vessel แต่ว่าเขายังไม่ได้ขึ้น Starport เลยนะฮะก็เรียบร้อยนะครับ จี จี นะฮะเจอ Dark Templar เข้าไปไม่มี Detector นี่ก็รู้เรื่องนะโอ้นี่ไง Missile Turret กำลังจะเสร็จนะแต่มันไม่ทันนะครับผม เอส ซี วี หายไปแล้วนะโอ้โหโอเคครับชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณอะไรไม่รู้ชื่อนะฮะรู้ตัวว่าเป็นโปรตอสฝั่งสีเขียวนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ